อ้นแจ้งอีกหนึ่งรอบนะคะ เราไม่สามารถยืนได้ในสะพานพุทธนะคะ สะพานแรกยังพอได้อยู่นะคะ สะพานที่สองรบกวนทุกท่านนะคะ safety ตัวเองด้วยนะคะ ระวังเลยนะคะ นั่งอยู่กับที่เพื่อ standby อาจจะต้องลงจากเก้าอี้กันเลยทีเดียวนะคะ ไม่แตะใต้สะพานนะคะ
เฮ้ยพ้นหรือวะเนี่ย
ทางด้านขวาระวังด้วยนะคะ For the first with right side, please be careful with the first bridge.
ทำไมไม่ ทำไมไม่ไปทางโน้นอีก
ทางด้านขวานะคะ ระวังหน่อยนะคะ Yes.
โอเค ผ่า น
This is for the first one พระปกเกล้า Bridge. First one, first one. The first one is the example only, only for the example, the first one. And next one say on at the front. Next one, next one. Be careful too much.
อันนี้แหละ
Because next one short more than the first. ข้างหน้านะคะ
สะพาน
ข้างหน้าของจริงยืนไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ เดี๋ยวจะไม่มีใครบนเรือยืนเลยนะคะ
สะพานเหล็กสะพานเหล็ก สะพานเอ่อเขาเรียกอะไรสะพานพุทธใช่ไหม
ลงจากเก้าอี้เลยนะคะ
อ้าว
staff เราผู้จัดการแจ้งมาแล้วลูกค้าลงจากเก้าอี้ได้เลย
ลงจากเก้าอี้
ลงเลยนะคะ ลงเลย
เออ
ลงก่อนนะคะ ลุกไม่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะ
เออหมิ่นยังเลย
วันน้ำสูงจะเป็นแบบนี้นะคะ วันนี้น้ำสูงมาก
ว้าวค่อยๆไหลครับค่อยๆไหล
โอ้สูงมากนะคะ สูงมากๆเลย ท่านใดถืออุปกรณ์ในการถ่ายภาพนะคะ
โอ้
ดึงลงก่อนนะคะ
ขันเกินไป
โอ้ต้องนอนลง นอนราบไปเลยนะ
โอ้โอ้ยคืบเดียวเองโอ
ห้ามยืน้เด็ดขาดนะคะ ลูกค้าด้านหลังห้ามยืนนะคะ
โอ้
ก้มต่ำค่ะ
ก้มต่ำ
ก้มต่ำค่ะ
<laughs> ว้าว
นั่งขัดสมาธิรอได้เลยนะคะ
โอ้โอ
อย่าพึ่งนะคะ
้
ด้านหลังยังไม่พ้นนะคะ ตรงกลางและด้านหลังยังไม่พ้นนะคะ
ว้าว
สะพานมันสูง
ว้าว